ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม
お楽しみはこれからだ。
ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็
ワールド、俺だけの時間だぜ。
ไม่มินาซังคอนนิจิวะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กับพี่โต๊ดนะคะ
ORRCA นะคะ
อุ้ยไม่ใช่พี่ผิดช่อง
โต
พี่โต๊ดเป็ด
พี่โต
แง้งงุ้งงิ้งงัง
เอาเป็นว่าผมเปิดเอาเป็นว่ากูเปิดคลิปไม่ถูกแล้วกันนะโอเคนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในเขาเรียกว่า
พี่โต
map ที่มันมีชื่อว่าหรือปะ Escape the Butcher Shop หรือ Butcher ครับผมหรือว่าหนีจากร้านคนขายเนื้อ
ร้านขายเนื้อ
ใช่แล้วทุกคนนี่ทุกคนดูหน้ามันสิมันดูแบบอารมณ์แบบเดี๋ยวผมลองพากนะฮิฮิฉันจะกินเนื้อเกย์ฉันจะสเต็กเนื้อเกย์
มันมีเนื้อเน่าด้วยอ่ะอุ้ย
ไหนอะ
อยู่
นั่นไงด้านซ้ายนั่นไง
นั่นไง
อุ้ย
เนื้อเน่านะเห็นไหมน่ะ
ดีสกปรกมากเลยครับ
ใช่ป่ะพี่โต๊ดไม่อาบน้ำเหม็นว่ะ
เอาไม่ใช่แล้วครับทุกคนโอเควันนี้เราก็มาในธีมพี่มาในธีมของผีนะทุกคนก็มาในธีมเลยนะทุกคนแล้ววันนี้เราก็อยู่กับพี่อาร์เลเมเปิลแล้วก็พี่หมิวเหมือนเดิมนะน่าเราก็ต้องหนีจาก
อ๋อ เย็บ
เย่
ที่นี่นะครับผมนะดูดิมันอ้วนมากเลย ว้าว
เพราะมันเดี๋ยวถ้ามันกินพี่โต๊ดเข้าไปมันก็จะอ้วนมากกว่านี้ไง
ว้าว
<laughs> กินไอมากกว่า
ไอ
โอเค
อันนี้คืออะไรอ่ะหลบกล่องเนื้อเหรอ
น่าจะเป็นกล่องเนื้อนะแบบอารมณ์แบบเหมือนสั่งมาแล้วก็แบบอยู่ในตู้ฟรีซโอ้พี่หมิวไม่นะพี่
โอ้พี่หมิว <chuckles> นี่เออใช่มันเป็นไอมันเป็นไอแบบตู้ฟรีซอะแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะแบบรู้สึกถึงความเย็นแบบตีเข้าหน้าเลยอะไร
โอ้ไม่นะ
ใช่ใช่เย็นเย็นแบบกึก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 แบบน่ะฟันใช่แบบฟันแบบกึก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 
แบบเนี้ย แบบสั่น เลยอะอืมนั่นพี่ <chuckles> ตายต่อหน้าเลย
อ้าวพี่หมิว
<chuckles>
<laughs>
ดูแค่ด่านแรกพี่หมิวก็ไม่รอดแล้วนะเนี่ยพี่ห
ด่านนี้มันค่อน
โอ้ไม่นะ
มิวพี่
ข้าง easy นะครับทุกคน
<sighs> พี่มันอาจจะ easy เนี่ยเดี๋ยวหนูกระโดดกลับโชว์เลยพี่เดี๋ยวหนูโชว์เนี่ยเห็นป่ะพี่มันออกจะ easy เนี่ยเดี๋ยวพี่ไปกับหนูนะพี่
พี่จะบอกว่าทาง save มันอยู่ตรงนู่นเลยนะ
เนี่ยหนูบอกเลยแบบสเต็ป สเต็ปสเต็ปไงบอกแล้วเ
ฮ่าฮ่าไอ้
ไปกันเลย
noob นี่
ก่งไง
สิคะ
ตายฮะไอ้ noob
รู้แบบไม่รอดไง
ก็ไปกันเลยสิคะนี่
โคตร
ก็ไป
อะไรอ่ะ
noob เลย
กันเลยสิ
แท็บ
ครับทุกคน
คะ
เหรอ
นี่คือ save ยังเอ่ย save แล้ว
เขียนอะไร
มันคือน้ำแข็งปะ
มันคือ
แบบเขาเรียกว่าไงอะ
หยดน้ำแข็งเหรอที่มันอยู่ตามตู้เย็นนะทุกคน
หยด หยดหยดน้ำ
นะ คนตัดต่อ insert ภาพนะคุณตัดต่อคุณอาจจะรู้จักนะ
หยดน้ำ หยดน้ำแข็ง
มันจะเป็นน้ำแข็งแบบ
นี่ไปไงอ่ะ
อันนี้
สี่เหลี่ยม
อ๋อ
น่าจะเป็นน้ำแข็งโอ้โหมันลื่นไหมเนี่ยมันไม่ลื่นใช่ไหมโอเค
โอ้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้นึกว่าอะไร
อะไรอ่ะคือ
สไลด์เหรอ
อุ้ยมันคือ
อะไร
ว้า
สไลด์ปะ
ว
ไหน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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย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 ระวังระวังระวังโอ้ยโอ้ย
เออ
<laughs> เกือบตายเกือบตาย
พี่หมิว
พี่หมิวก็ตายแล้วเว้ยพี่หมิว
พี่ รอดได้ไงเนี่ยพี่เอ้ยโอ้โหเรา
เอาพี่หมิว <laughs>
ได้อยู่นะ <chuckles> อืมพี่หมิว
เฮ้ยมันง่ายจะตายพี่หมิวน่ะเดี๋ยวผมจะลองกระโดดกลับไปเลยไป
ใช่ใช่เออเดี๋ยวกระโดดกลับเลยพี่มันง่ายมากเลยนะเว้ย
เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว
เออมา
ได้ละมาละเออ
ไอ้นี่มันกากไงวะไอ้
เออ
noob noob
ไอ้นูบ
ไป
แล้วก็
เนี่ยนะ
กันเถอะ
เพอ
นูบ
นี่อะไรอ่ะอุ้ย
เรากำลังลง
มันจม
อันนี้คือจุดเชฟไปดิ
ไปไหนกัน save save
แล้วทำไมต้องมี
เฮ้ยด่านนี้ดูง่ายดู easy อยู่
อันนี้ easy อะ
อันนี้คือเหมือนน้ำแอร์กำลังรั่วไหลนะครับต้องจ้าง
เออ
ช่างประปาด่วน
ช่างแอร์ช่างแอร์
น้ำแอร์เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
ช่างแอร์หืม
ผมไม่เล็กนะครับ
ช่างแอร์ในตำนาน <laughs>
ไป
คืออะไรอะขยับไม่ได้เอาได้ละ
อะไรเนี่ย no admittance เอาเป็นว่าช่างมันเถอะครับทุกคนอ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก
แอร์
อ่านออกแต่แปลไม่ได้ครับทุกคนอันนี้คืออะไรอะไส้กรอก
<laughs> เออมันคือเครื่องถักเออ
เกาะอีสาน
อ๋อเครื่องบดทำเป็นไส้กรอก
ไส้กรอกอีสานเครื่องบดไส้กรอก
ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสานว่าซ่าน
อร่อยนะทุกคนพี่ชอบไปซื้อนะครับไส้กรอกอีสานมันจะมีเขาเรียกว่าขายอยู่หน้าโรงเรียนนะครับ
เร็ว โอ้โอ้อะไรเนี่ยโอ้โหอีโต้
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
อีโต้
นี่มัน
โอ้โ
ยักษ์
อีโต้นี่ว่า
ห มันน่ากลัวนี่มันเป็นอีโต้ยักษ์เลยนะเว้ย
มันต้องเล่นมุมมองแบบนี้นะครับทุกคนมุมมองแบบด้านข้างนะครับอ้าว
อะ
ฮ่าฮ่ากลายเป็นเนื้อบดไปซะน้องอายฮ่าฮ่า
ไม่นะเราไม่อยากเป็นเนื้อบด
อ่าฮ่าฮ่า
พี่หมิวไม่ตายวะพี่หมิว
โอเค
อ่ะพี่โหดไง
ปึ๊บทำไมพี่
อ้าวพี่หมิว
ตายโอ้โหเรา
เอาพี่หมิว
ทำไมครั้งนี้พี่รอดอะพี่ปกติพี่กากตลอดเลยไม่ใช่เหรอ
แกนั่นแหละกาก
คือครั้งนี้หนูแค่พลาดอะ
นี่ เดินตก
หนูแค่พลาดหนูอันนี้น่ะ
<laughs> หนูเดิน
ดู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 
เอ
เฮ้ย้เดินกลับว่ะเย้ก็เซียนก็เซียน
ยโหดเกินว่ะโหดเกินว่ะเอ้ยเสียว่ะเสียว่ะเสียว่ะ
ดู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 นี่นี่นี่
เสียว่ะเอาเลยพี่เดินไปดิพี่พี่เดินไปดิพี่
นี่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  นี่นี่ปุ๊บเออ
<laughs> เริ่มใหม่เลย
<laughs> นี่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  <laughs> save ดิอันนี้คืออะไรเราต้องกระโดดอ๋อเราต้องหลบเนื้อ
โอ้ย รอพี่หมิวรอพี่หมิวก่อนรอพี่หมิวก่อนนี่พี่หมิวยังไม่มาเลยเนี่ย
มาแล้ว
ไหน ไหนไหนไหน
นี่เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอเคมา
ตัวตลก
ตัวจะเจ้า
โอ้อันนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ
จะโจ๊กเกอร์
ง่ายจัง
easy easy
อันนี้คืออะไร
บอกเลยว่า map นี้สุดจะ
คือ
โอ้มันให้เราขับรถป่ะเนี่ย
easy มากๆเฮ้ยไม่ใช่ละมั้ง
โอ้โห เบคอนไง
เฮ้ย
เบคอน
โอ้โห
make bacon make everything better เบคอนทำให้ทุกอย่างดีขึ้น
อ๋อเบคอนจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นจริงๆนะเบคอนมัน is the best จริงๆว่ะเฮ้ย
มันอร่อยใช่ปะล่ะแบบกรอบๆแบบ
ใช่แล้วมันอร่อยมากแบบกรอบๆแบบเวลาเราย่างเราก็ย่างแบบกรอบๆอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเฮ้ยเกือบตาย
<laughs>
เกือบตายเกือบตายเวลาเราย่างเรา
ค่ะ
แต่จริงเกมนี้มันมีเสียงเกมนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะดังนะครับทุกคนนี่คืออะไรเอ่ย
ย่างแบบกรอบๆเกรียมๆสวิตช์ไฟไงเราสลับไม่ได้อ่ะ
อ๋อน่าจะเอาไว้
อืม
โอ้โหจบแล้ว
ตกแต่งนะครับ
ก็นึกว่าจะแกล้งเพื่อนได้ซะอีก
นี่
โอ้โคตร easy
โอ้ยมีวัว
เฮ้ย อุ้ยน้องวัวมันวัวมันน่ากลัวไม่ควรเรียกว่าน้องเลยอ่ะโอ้โหพี่ต้นระวังฮึบ
วัวน่าจะตายนั่นน่ะ โอ้ มันน่ากลัวจังวะด่านนี้มันให้
อุ้ยพี่หมิว เออ
feel เหมือนตะขาบไงไม่รู้อะทุกคน
เฮ้ยพี่เหมือนตะขาบยังไงอ่ะมันมีปุ่มเยอะเหรอ
ไม่รู้มันมีหนามเหมือนตะขาบเลย
อ๋อเหรอ
มาแล้ว
นี่น้องอายอ่าฮะ
อะ ว้า
ว้าว
อายก็เป็นเนื้อบดไปแล้วพี่เหมียวเขาบอกว่าตรงนี้ห้ามคนเข้าพี่เหมียวพี่เข้าไปไม่ได้นะเว้ยเดี๋ยวก็เดินเข้าไปดีแหละฮ่าฮะ
ใจร้อนไปหน่อยเขาเรียกว่าใจร้อนไปนิดนึง พี่หมิวไม่ใช่คนไงพี่หมิวก็เลยเข้าได้พี่หมิวพี่เป็นตัวอะไร
ฮ่าฮะ
เอาใหม่ทุกคนเราจะตั้งใจเล่นและตานี้เมื่อกี้เราแบบเขาเรียกว่าซ้อมเขาเรียกว่าซ้อม
ซ้อมเหรอ
เออนี่ไงเนี่ยจริงจังไงจริงจัง
เอออย่างนี้สิ นี่คืออะไรอ๋อ
ไหนดูซิ
อันนี้เป็นถัง
โหมันคือถังกำมังตะลังสีกำมังตะลังเสอะไรเนี่ย
กำมันตรังสี
กำมงตะลงสีอะไรเนี่ย
กระปุงกระเป็นเก่ง
อะจึ๊บ กระปุงกระเปงเข่งอันนี้คือ
โอ้ยนี่เป็นฟาร์มวัวครับทุกคน
อะไรอ่ะเราห้ามโดนวัวเหรอ
มันห้ามโดนแดงๆไม่ใช่เหรอ
ใช่ห้ามโดนอะไรเลย
ก็อาจจะโดนวัวไม่ได้ก็ได้นะ
เอ้ยไม่ผ่านมาโคตรง่ายเลย
ฟึบ
อ๋อ
โอ้โหสุดจะ easy
นี่ขึ้นไปข้างบนนะครับอ๋อ
โดดขึ้นทางนี้แน่เลยแล้วก็กระโดดไปอะ
อย่าให้โดนสาร
โอ้โหปลายเท้าโดน
โอ้ย
ปลายเท้า
มัน
อ้าวทำไมอ่ะ
กันคนโกง
โกงอ่ะมันกันคนคิดฉลาดแบบเราอ่ะ
ใช่มัน กันคนฉลาดพวกเราเว้ยก็ว่าจะละไก่ว้า
กันคนโกง อ๋อว่าจะลักไก่ไปทางนู้นใช่ไหมเอ้ย <laughs> สายตาเอียงสายตาเอียง
โอ้ย
มาว่ะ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 
โอ้นี่ไงเราเจอด่านที่ยากแล้วเราเจอด่านที่ยากแล้ว
โอ้โหเราสายตาเอียง ไม่ใช่อะไรคือเราสาย
มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเปล่าวะ
เราสายตาเอียงไงเออเราก็เลยโดดพลาดเมื่อกี้
<laughs>
มันเป็นการแสดงทุกคนเอาจริงแบบมันง่ายมากอันนี้มันคือแค่การแสดงเฉยๆทุกคนต้องเชื่อพี่คือแบบ
ใช่แล้วครับ
มันเป็นแค่การแสดงเว้ยเพื่อทำให้แบบน้องๆเพื่อทำให้น้องๆนั้นสนุกสุขใส
มันไม่ผ่านสักทีว่ะ
<laughs>
เฮฮาสนุกสนานเป้งปังปุ้งปุ้ง
ตัวขำเหมือนของฟีโตนะ
พี่หมิวไหนพี่บอกง่ายไงพี่แล้วทำไมแบบพี่ไม่ผ่านสักทีอะพี่นี่เดี๋ยวครั้งนี้หนูเอาจริงนะพี่แบบเอาจริงจริงเดี๋ยวพี่คอยดูพี่จ้องไว้พี่จับตาเดี๋ยวพี่มองตาหนูเลยมองตามาเลยพี่
เออ การที่เราจะเข้าในลิ้นวัวนี่มันยากเหลือเกิน
นี่ไงเขาเรียกว่าคนเอาจริงยังไงล่ะนี่ไงเขาเรียกคนเอาจริงยังไงล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ผ่านให้ดูฮะ
ผ่านได้
ไหนไหนไหนมาซิมาซิ
คิด stage ได้ไหมแบบว่าใช้เนี่ย
โอ้ย
รวยเหรอรวยเหรอพี่รวยเหรอ
พี่เดินตก
นี่ทุกคนดูดิลิ้นวัวนี่น่ากลัวนะทุกคน
มันมีสิ่งที่มันสามารถบินได้ด้วยเกมพาร์ทบินได้
รู้ว่าฟรีโต๊ดรวยเรารู้พี่อยู่มาเร็วพี่จะถึงแล้วพี่อย่าตายนะสวยพี่มา save เลย
เออ
ไหนพี่การเราจะรอดไหมพี่โต๊ดใจเย็นๆใจร่มๆใจพักๆเออมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออมาแล้วเรียบร้อยมาเข้ามาใน
โอ้ ในที่สุด
เข้าวัวเข้าวัว
ลิ้นวัวกัน
เราเข้าไปในลิ้นวัวดีกว่าโอ้ย มัน
อุ้ย
น่าจะกินเราเข้าไปนะ
แวบ
นี่เราอยู่ในช่องปาก
ไหนโอ้โห มีไอ้นี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ของ
สไลเดอร์
อะไรวะ
โอ้โหโอ้โหข้างในนี่ชมพูมาเชีย
วิว
โอ้โหเกือบตกวัวนี่มันกินถังกัมมันตรังสีกินแอปเปิลกินแครอท
เอ้ยพี่ลุกไม่ขึ้นเอ้ยลุกไม่ขึ้น
เดี๋ยวพี่กดกระโดดดิไม่ขึ้นเนาะ
<laughs> เออมันคือมุกมันคือมุก
ตะคริวกินตะคริวกิน
อ้าวตายแล้วบ๊ายบาย
อ้าวบ๊ายบายนะนายอันนี้มันคืออะไรอ่ะโอ้
นี่คืออะไร โอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
โห
กระดูกเหรอ
กระดูกเออกระดูกของมันมันคือกระดูกของมัน
กระดูก
อ๋อนี่กระดูก
เอาพี่หมิวทำไมพี่ตกไปใน
ทำไมรูปร่างมันแปลกๆวะกระดูกมัน
มัน <laughs> มันคือกระดูกเว้ยพี่
<laughs> มันแปลกๆนะพี่ว่า
คือกระดูกอันนี้คือให้เรา
โอ้ย
กลมๆมัน
เดินแบบ
อันนี้คือสมอง
อีกอันหนึ่งออกก็คือ
ว้าวโอเคแล้วมันมีทริคอยู่นะเว้ยพี่แบบเนี้ย
<laughs>
มันมีทิกไอคิดเหมือนพี่ไหมไอ
ดูยังไง
ใช่หนูคิดเหมือนพี่
ทางนี้เว้ยไอ
ดูยังไงอ่ะ
มา
<laughs> พี่หมิวอย่าเพิ่งพี่
ไอทางเดินไอทางเดินเออทางนี้
อ่ะอันนี้อันนี้เอออันนี้อันนี้
เฮ้ยดูยังไงสอนหน่อยสอนหน่อย
นี่ไออันแรกอันแรกอันแรกเออ
เล่นอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ทำยังไงอ่ะโอ้ยโอ้ยทำไมมันไม่รู้วะ
เด็กเก่าเราบอกเขาจะรู้ทิ้งนี้กัน
เด็กเก่า Roblox
พี่เตอร์เราแบบซูมเว้ยซูมแล้วพี่เตอร์เอาหน้าแบบไปทาบสักอันสองอันแบบลองทุกอันนะถ้าอันไหนมันทาบแล้วแบบมันทะลุอ่ะแปลว่ามันไม่ใช่เว้ยถ้าอันไหนทาบแล้วมันแบบไม่มีอะไรทะลุก็คือนั่นแหละ
อ๋อเอาเป็นว่าผมตามพี่ด้วยกันผมไม่ค่อยเข้าใจนะ
เอออาย
โอ้ย
หนูไม่รู้ว่ามันมีรูตรงไหนเพราะว่าเมื่อกี้หนูร่วงได้ไงหนูยังไม่รู้เลยพี่เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
อาย
เอาแคตเตอร์ไอ
เอาใหม่ดิ
มันมีรูตรงนี้อายมาแล้วอายกระโดดด้วยอายแบบอย่างนี้ดูนะ
อ้าวลืมมันต้องทางซ้ายใช่ไหม
อ่าซ้ายซ้ายสองอ่ะแบบมาอันแรกแล้วก็ซ้ายสองเลย
ขี้เกียจดูไงเออก็เลยแบบโอเค
จืบแล้วก็ซ้ายสอง
แรกแล้วก็ซ้ายสอง
พี่โยพี่โย
ซ้ายอีก
ขี่โยมิขี่โยมิ
ขวาเลย แล้วก็ตรงเนี้ยให้ไปแล้วก็กระโดดตรง
ดูตรงไหนอ่ะ
โดดเลย
นี้ปุ๊บ
ปึ๊บอ้าวเ
นี่
เออ
ย่เราผ่านแล้วทุกคน ไปเดินแล้วพี่กระโดดกันทำไมอ่ะอะ
นี่จะเป็นกระดูกสันหลังนะครับผม
<laughs> เฮ้ยมันมีรูอยู่จริงๆมันไปทางนี้ได้
ไม่ มันให้กระดูกตรงนี้เว้ยมันไม่ให้เดินตรงสันหลังเอาพี่
มันอ๋อเฮ้ยคือตอนแรกอะกระโดดได้เกือบผ่านแล้วเมื่อกี้แต่มันต้องกระโดดไวๆอะมันถึงจะผ่านงั้นเราเดินตรงนี้แล้วกัน
ใช่ นี่เป็นกระดูกสันหลังอันนี้คือน่าจะเป็นรูอุจจาระรูตูด
รู ลูตุสลูตุสฮึบ เออ
กูว่าแล้วมันต้องสไลด์ได้โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
โดน
เฮ้ย
ข้าวอ่ะ
เขาเรียกสเต็ปเขาเรียกสเต็ป
โดนขี้
กำลังจะบอกว่าเขาเรียกสเต็ปเลยจบแล้วเอาใหม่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 เอ้ยโอ้โ
ข้า
เย้
ห
เฮ้ยออกรูตุ๊ดมาแล้วออกรูตุ๊ดมาแล้ว
โอ้ยง่ายจังวะพี่
พี่หมิวรอเราด้วยพี่
โอ้โห
เฮ้ยพี่กำลังจะไปตามพี่หมิวแล้วบ๊ายบาย
โอ้โหไม่นะ
บ๊ายบายพี่ไปแล้ว
ทำไมตอนแรกแบบโอ้โหมาอย่างดีเลยมาอย่างดีเลยตอนแรก
นี่คืออะไรเอ่ยโอ้นี่มันตูดวัว
อุ้ย
ตูดวัว
นี่เกือบผ่านแล้ว เฮ้ยแต่มันมาด่านต่อไปได้อ่ะมันถือว่าผ่านปะวะอ้าวไม่ผ่านฮ่าฮ่า
ด้านไหน อ่าฮะ
ฮ่าฮ่ารักไก่ไม่ได้อะ
แคสเตอร์ไอคุณอยู่ที่ไหนเอ่ย
ร่มรม ใจร่มร่มเราอยู่ที่รูสตูดมันเหมือนเดิมเพราะว่าเราอะนะอะ ตัวเอสมันเป็นไรอะคีย์บอร์ดพังทุกคนจริงๆเราเล่นเก่งมากมันเป็นคีย์บอร์ดพังเว้ยเออมันใช้มาหลายปีแล้วไงทุกคนมันใช่เว้ย
<laughs> พี่ว่ามันไม่ต้องกดตัว S นะมันกดแค่ D กับ A ก็ได้แล้ว D กับ A แบบยึกยักยึกยักอะ
มันดีกับ E D กับ A เอ้ยเราลองซิเราลองจริงๆก็กดอะ จริงๆเราก็กดกระโดดด้วยแหละเมื่อกี้อะ แต่ว่ามันผิดจังหวะไปนิดหน่อยทุกคนเนี่ยทำไมไม่ผ่านสักทีต้องมาผ่านอะไรด่านต่อไปตั้งใจเล่นก่อน
โอ้ยวัวตัวใหญ่จัง
จริงจังเกมมิ่งเออผ่านสักทีต้องให้จริงจังเกมมิ่ง
เอ้ยแค่ได้อายมาแล้วหลังจากที่จริงจังเกมมิ่ง
เล่นเฉยๆไม่ผ่าน ใช่เราต้องจริงจังเกมมิ่งถึงจะผ่านเล่นแบบ
อันนี้คืออะไร
เล่นธรรมดาคือไม่ผ่าน
ก็คือข้างล่างเป็นนมวัวแน่เลย
อุ้ยอายตายบ๊ายบาย
บ้ามันไม่ใช่ช่องแอร์เหรอ
ได้เป็นช่องเอมากกว่านะเอ้าไปทางไหน
มันดูเป็นนมวัวนะเว้ยแกดูข้างล่างดิ
อุ้ยทำไมมันกระโดดไม่ถึงวะ มันกระโดดไม่ถึงอ่ะมันโดดไม่ถึงสักที เอาใหม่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 
เฮ้ย
ตอนนี้เราต้อง
แล้วเกาะสายไฟไปได้ด้วยนะ
โดดถึงเออ
มันดูน่ากลัวนะพี่เหมียว
เออ เออ
ไปกลัวครับน้อง
ไหนแคตเตอร์ไออยู่ไหนวะไอ้นี่เห็นไหม
โอเค
ๆใช่
พี่หมิวแคตเตอร์ไออยู่อย่างไกลเลย พวกเราคือพวกที่อยู่สูงกว่า
ขอโทษที่กากนะค่ะคือคีย์บอร์ดมันพังไงต้องทำใจนิดนึง
พวกเรา คือพวกที่อยู่สูงกว่านี่ห้ามคนเข้าพี่หมิวพี่ไม่ใช่คน พี่เข้าได้ฮ่าฮ่า
เอ้ยทำไมมัน
เออว่ะ
มันล็อกให้นั่งด้วยเหรอเฮ้ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ยโอ้โหอันนี้โคตรยากจริงทุก
ปึ๊บ
นี่คืออะไร
คน
ไหนไหนไหนพี่หมิวมันคืออะไรพี่ มันต้องขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็กระโดดฟึบ ชวิบอ้าว
อะไรอ่ะ
อ้าว
อะไรอ่ะ
อ้าวอ้าว
มันก็ได้นะ
คือหนูสะดุดไปมันก็ไม่ได้เลย
อู้ easy
Easy เฮ้ย
อู้ easy
เอ๊ะ
easy easy
เอ๊ะ
โอ้
เอ๊ะ
ด่านเลือด
เฮ้ยเฮ้ยฮึบเฮ้ยฮึบเฮ้ยฮึบฮึบโอเค
นี่เรามาถึงกันแล้วนี่คือเป็นด่านเลือดว้าว
โอ้โหมันคือท่อระบายน้ำแต่ทำไมเป็นสีแดงจังเลย
นี่เป็นเลือดวัวนะ
เลือดวัวเหรอโอ้ยเอาน้องมาทรมานเนี่ย
มันคืออาหารเว้ยเฮ้ย
หั่นเนื้ออย่าง
นี่คืออะไร
แบบ โหดร้ายทารุณ
โอ้ เหมือนทางเอาไว้ฆ่าตัวตายไงไม่รู้อะ
มาเตรียมไปสไลด์กันยัง
ไป 3
หนึ่ง
3
2
2 1
1ว้าวอ้าว
อ้าว
<chuckles> มัน ผอดหวังมากเลย
what the
<chuckles>
คือนึกว่าจะสไลด์ลงไป
ใช่โคตรผอดหวังเลยโห
พอดหวังส
ทุกคนเราต้องค่อยๆกระโดุด
ดๆที่นี่ที่ไหนเอ่ย
วิเหมือนเราจะออกมาได้หรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยยัง
มีน้องหมูด้วย
เฮ้ยแต่ว่าเราใกล้ออกได้แล้วทุกคนมีน้องหมูที่
โอ
โดนรับกรร้มมีน้องหมูจะ <coughs>
อย่าบอกนะว่ามันไม่มี save มันต้องแบบไปสไลด์มาใหม่อ่ะ
ไม่นะ เอารอบเดียวผ่านได้ไหม
โห
เฮ้ยนี่มันมีให้สไลด์มามันไม่ได้แบบไอ้นี่เออมีให้สไลด์
<chuckles> อ้าวเหรออ๋อทางขวาแล้วพี่
สไลด์มันไม่ได้แบบให้เรากันเดินมาทีละก้าวเว้ย
อ๋อทำไงอะพี่
อุ๊ยก็น้องอายเก่งไงน้องอายเก่งมาก
โอ้ยสไลด์มาตก มาสไลด์ยังไงพี่เหมียว
อุ๊ยเราออกมาตรงนี้แล้วเรา
นั่งก็นั่งแล้วก็กระโดด
เว้
ออกมาทางนี้เราถึงตรง
เอ
ย
save ปะทุกคนเราถึงแล้วเรารอทุกคนอยู่นะ
ฮ่าฮ่าพี่กำลังตามไป
ทำไมตกตรงนั้นกันนะ
<laughs> มันเป็นที่ที่มัน
เนี่ย
ดูจะกระโดดไม่ได้ไงไม่รู้อ่ะ
ดูดิด่านแบบนี้ทุกคนก็ไม่ผ่าน
มันต้องจริงจังทุกคน
จริงจังเกมมิ่งไปดิ
ทำยังไงวะ
โดดตรงหูมันตรงหูมัน
ตรงนี้ไปทางไหนอะ
ก็โดดไปเลยไง <chuckles> กะจังหวะดีๆดิเหมือนกระโดด Minecraft 4บล็อกอะ
ไม่มันไม่ได้เว้ยเมื่อกี้
มันต้องกระโดดไปปลายพี่มันเหมือนกระโดด Minecraft 4บล็อกอะที่มันเหมือนจะไม่ถึงแต่มันก็ถึงอะ
มันไกลเกินมันไกลเกิน
อุ้ย
<laughs> พี่บิวสไลด์ตกอีกแล้ว
เนี่ยมันไกลเกินโอ้ย
เดี๋ยวเรากระโดดกลับไปดิ ตัวนี้จะขึ้นถึงไหมเนี่ยไม่น่าขึ้นถึงว่ะก็รออยู่ตัวนี้แล้วกันได้ยังได้ยัง
นี่เนี่ย
จะเหยียบถูกมัน
เนี่ยมันไม่ได้
มันถึงมันถึง
มันไม่ถึงไอ
มันถึง
โอเค
แล้วหนูจะผ่านได้ไง
เออว่ะมันไม่ถึงทุกคนแล้วก็ผ่านได้ไงหรือว่าเขาใช้แฮกกัน
นี่ไงเนี่ยพี่หมิวมาแล้วเนี่ยพี่กด space bar ไว้ดีๆดิพี่
พี่หมิว พี่ก็กด G ได้ไง
อย่ากดครั้งเดียวพี่ต้องกดบึ้งบึ้งอย่างเงี้ยพี่ลองจะ
เนี่ยผ่านละ
นี่ไง
บึ้งบึ้งเออให้มันได้อย่างนั้นดิพี่
โอ้
นี่ไงมาเอาจะ easy เราต้องไปจุด
โอ้
save ตรงนู้นอ่ะอยู่นู่นเลยจุด save
โอ้โอ้ยผ่านในที่สุดก็ผ่านทุกคนผ่าน
ใช่ทุกคนเราออกมาจากร้านเนื้ออำมหิตได้แล้ว
ใช่ทุกคนโอเคเราต้องวิ่งไปจุด save นะทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาจากโรงงานที่มันดูไม่เหมือนโรงงานเลยทุกคนดูดิ โอ้
เหมือนอะไรสักอย่าง
พอเห็นด้านนอกคือมันไม่ใช่นะครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบกดไลค์นะครับผมให้ถึงกี่ไลค์ดีทุกคน1,000 ไลค์แล้วกันนะทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมไปติด
3,889กูกี้โกเก้ล้านไลค์
ใช่แล้วทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องของพี่อาร์เลสเพเปอร์แล้วก็พี่หมิวด้วยนะคนนะถ้าอยากให้เล่น map
พี่หมิวฮิบิกิ
แล้วถ้าอยากให้ผมเล่น map อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย
ก็บุยค่ะทุกคน
บายบา ย save แล้ว
save ไปทุกคนนี่ได้เหรียญจ้ะ